เราพอทุกอย่างแล้ว สมจิตสมใจเจตนาเกิดในชาตินี้เราภูมิใจทุกอย่าง ตั้งแต่บำเพ็ญมาตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เคยเล่าให้ฟังไปขโมยอ้อยเขา ไม่ นั่นแหละ ไปขโมยอ้อยเขามันก็มีปัญญาแล้วเราได้ชมปัญญาอยู่นะปัญญาโจรผู้ร้ายเด็กนะ เรายังไม่ลืมนะไปขโมยอ้อยอ้อยเขาอยู่ข้างๆนี่นะ เดินลงไปบ่อน้ำอยู่ทางนั้นบ่อน้ำแล้วอ้อยเขาอยู่ปลูกอยู่ มุมรั้วเขาละมุมสวนเขานั่น อ้อยดำสวยงามมากนะไปวันไหนมองเห็นอยู่นี่มันก็อยากที่เด็กนะ ก็เลย ชวนพี่ชายไปแล้ววันนี้เราไปขโมยอ้อยเขาแล้ววะพี่ชายก็เฉยๆอ่ะมันพูดตามภาษามันโง่กว่าเรา เอาพูดโกงๆนะมันโง่กว่าเราบักฮาเดี๋ยวว่าท่านให้เต็มยศเลยมันโง่กว่าเราบักฮาเดี๋ยวว่าท่านคืออยู่ว่า ที่นี่ไปก็ พอไปแล้วเอาละไปขโมยอ้อยก็เขาก็ปิดประตูได้ดี แต่เด็กมันรอดเขา มันรอดเข้าไปที่แรกก็ขโมยแล้วเงียบเงียบเข้าไปพอเห็นลำนี่ดีแล้วนั่นนี่ขึ้นแล้วนะลำนั้นก็ดีลำนี้ก็ดีเสียงลั่น ตัดอ้อยได้คนละลำออกมาเราไม่ลืมนะ ตัดอ้อยได้คนละลำเอาทนละลำเท่านั้นแหละออกมา พอลอดอ้อยนี่พอลอดรั้วออกมานี่ เอาอ้อยออกมานี่เจ้าของมาที่ป้าฝ้ายเราไม่ลืมนะเรายังชมแกอยู่นะ เป็นญาติกันเป็นศักดิ์เป็นลุงเป็นป้าว่างั้น มาเรายังชมแกอยู่นะเราเป็นเด็กมันก็ตามมันก็ดูรู้อยู่นี่เราผิดเราก็รู้เข้าใจไหมเขาถูกเขาจะว่าอะไรเราเขาก็ว่าได้แสดงอาการอะไรกับเราก็ได้นี่เขาถูกเราผิดนี่ พอไปแล้วแกมายืนพอเดินมานี่เรากำลังรอดมานี่แกมายืนนี่ เด็กเหล่านี้สูทำไมมาขโมยอ้อยกูล่ะว่างั้น ยิ้มยิ้มนะก็มันเกินกว่าที่เขาจะถือสาว่างั้นเลยนะ อายุประมาณสัก6 ปีนี้นะมั้ง พี่ชายจะ7-8 ปีนี้แหละค่ะเราอยู่นั่น มันมองขึ้นยืนอยู่นี่หน้ายิ้มเลยนะไม่มีหน้าบึ้งนะ ยืนยิ้มเป็นสาวด้วยนะ สาวงามซะด้วยนี่ พูดโกงๆอย่างนี้แล้ว เรียกป้าฝ้ายแกเป็นคนขาว ขาวเหมือนฝ้ายเขาเรียกฝ้าย เขามาว่ายืนนี้ เด็กเหล่านี้สูทำไมไปขโมยอ้อยกูล่ะว่าแล้วยิ้มยิ้มโอ้ยมันแก้ตัวเก่งนะเราเลยไม่ลืมนะโอ้ยผมไม่ได้ขโมยนะป้านะว่าผมหิวมาก ผมอยากเลยมาตัดอ้อยแล้วจึงจะตัดอ้อยแล้วจึงจะไปบอกป้าแล้วถึงจะไปบ้านนะว่าถ้างั้นป้าก็เอาโอ้ยกูไม่เอาแล้ว สูตัดมาแล้วก็เอาเสียแกพูดยิ้มยิ้มตลอดนะเราดูหน้าแกดูนี่นะแกไม่มีอะไรกับเด็กนะยิ้มยิ้มตลอดสูตัดมาแล้วก็เอาเสียโอ้ยดีใจ <laughs> ไปก็ไปโฆษณาที่ไปขโมยอ้อยไปโฆษณาให้พ่อตาฟังพ่อตาก็ตามไปบ้านเขาแล้วสิเด็กเหล่านั้นสูไปขโมยไปขโมยอ้อยสูรู้ไหมเขาไม่ได้ขโมยนะเขาว่างั้นเขาบอกเขาหิวมากเขาไปตัดอ้อยแล้วเขาจะไปบอก ผมไปบอกฉันที่บ้านนะว่าตัวขโมยแล้วมันไปบอกกูแล้ว <laughs> มากับขนาดแล้วก็ช่างหัวเขาที่ว่าแล้วไอ้ป้าฝ้ายแล้วก็ช่างหัวเขาที่ว่า เขาไม่สนใจเลยอะไอ้ที่ว่าเด็กขโมยเขาไปขโมยสวนเขาจังๆอะไรเขาไปบอกกูแล้วเขาว่าขโมยแล้วเวลาเจอเขาสูแล้วเขาว่างั้นต่างหากตัวขโมยแล้วนั่นเลยตั้งหัวเขาที่ มากับขนาบเราให้ไปหา อะไร หุงข้าวหุงน้ำหาอาหารการกินเตรียมให้เด็กเนี่ยเขาจะมามัดเด็กสองตัวนี่เข้าตารางวันนี้วะมันไปขโมยอ้อยวะโอ้ยร้องห่มร้องไห้วิ่งขึ้น บนบ้านเราไม่ลืมนะวิ่งเข้าห้องนั่นละเข้าห้องแล้วเขายิ่งเอาได้ง่ายวิ่งลงจากห้องโดดลงทุ่งนาแล้วเราไม่ลืมนะโอ้ยพ่อตาดัดสันดานคือกลัวเด็กจะเสียนิสัยมันจะเป็นขโมยก็หมายว่างั้นนี่เวลามันเด็กมันเป็นเด็กมันเป็นขโมยก็ได้เล่าให้ฟังเป็นประวัติดีอยู่นะมันแก้ตัวได้เก่งนะบอกว่าผมไม่ขโมยนะป้า ผมหิวมากผมตัดแล้วผมจะไปบอกป้าแล้วก็ก่อยบ้านความจริงมันไม่เป็นไร มันขโมยโอ้มันก็เก่งอยู่นะเอ๊ะโวหารเด็กนี่ก็เจ้าคนนะเราก็ได้ชมโวหารนี่ถึงโวหารเป็นโจรก็ตามแต่มัน นิสัยมันพลิกได้นี่นะธรรมดามันก็ต้องยอมรับเลยใช่ไหมนี่บอกว่าผมไม่ได้ขโมยนะจนเขาเชื่อว่านะนี่เราก็ไม่ลืมเป็นอย่างนั้นนะ ในการปฏิบัติตัวมาตั้งแต่มามันก็ไม่เคยมี เรื่องความชั่วช้าลามกเป็นนิสัยอย่างนี้มาตั้งแต่ไม่เคย ใครที่เป็น พวกเพื่อนฝูงที่ใครเป็นคนไม่ดีไม่คบนะไม่เอาไม่คบตลอดมา แล้วก็พอดีจะเข้าบวชปั๊บนี่ชีวิตเป็นพระเลย ตั้งแต่วันบวชมาชีวิตเป็นพระล้วนๆมาเลยตลอด จนกระทั่งปัจจุบันถึงว่าเราพอใจทุกอย่างในการดำเนินของเรา ตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่ได้ช่วยโลกช่วยสงสารที่เราไม่ได้คิดได้คาดไว้เลย เรื่องสายบุญสายกรรมมันก็มาเกี่ยวโยงกัน ไม่ใช่สายบุญสายกรรมไม่มีใครยอมเชื่อไม่มีใครทำตามและเราเอง ก็ไม่สามารถและไม่มีแก่ใจที่จะเป็นผู้นำได้นะ มันหักเกี่ยวโยงกันในสายบุญสายกรรม เคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูเป็นอาจารย์มา มันเกี่ยวโยงกันมามันก็ลงกันได้ง่ายว่าอะไรปุ๊บลงเลยลงเลยไปด้วยกัน มันเกี่ยวกับสายบุญสายกรรมเราก็พิจารณาเต็มกำลังแต่อย่างนี้เราไม่ค่อยพูดละ